สวัสดีครับผมพี่เจมส์ Basgamer วันนี้มาเจอกันกับเกม Slither ไอสลัดผักน้าไม่คิดเลยว่าน้าจะได้กลับมา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห มาก็เจอเศษซากอะไรเนี่ยสีเหลืองโอ้ยอะไรไอ้หนอนแดงเองโดนฆ่าเป็นซาฆ่าคือแจ็คผู้ฆ่ายักษ์นี่เริ่มคลิปมาข้ากระดูดเดือดเลยเหรอเนี่ยมีคนบอกว่าถ้าน้าอยากได้เป็นหนึ่งในใต้ล่าน้าจงเล่น
หนอนยิ้ม
น้าไม่เล่นเกียรติของหนอนดาวเนี่ยไปเล่นหนอนยิ้มโดยอันดัดเข็ดอันเด็ดขาดเพราะว่าเกียรติของหนอนดาวนั้นเป็นเกียรติของตั้นเหล่าซือเหล่าตือห้วยตั้งไหลให้พูดรอบเดียวพออีกรอบหนึ่งไม่เหมือนแน่การเล่นหนอนดาวนั้นมันเป็นมนต์ขลังของเกม Slither dot io ใครที่ได้จับหนอนดาวนี้ต้องเป็นคนที่เก่งที่สุดการเลื้อยเป็นหนอนเนี่ยก็เป็นเทคนิคอย่างหนึ่งให้พวกมันตายใจว่าเราเล่นไม่เป็นแต่จริงๆแล้วกูก็เล่นไม่เป็นแต่ทำตัวเหมือนเล่นเป็นอย่างนี้ โดน เกียรติของหนอนดาวเนี่ยน่าจะไม่ลดเกียรติหนอนดาวไปเล่นหนอนยิ้มอันเด็ดขาดเอ็งเชื่อไหม <laughs> ข้าบอกแล้วว่าไม่ลดตัวเล่นหนอนยิ้ม ลองเปลี่ยนบรรยากาศดูบ้างโหหนอนยิ้มพอเวลาเล่นแล้วรู้สึกกระปี้กระเป๋าขึ้นมาทุกทีเลยนะคิดว่าน่าจะได้อันหนึ่งหมื่นเนี่ยน่าจะก่อกวนโลกของหนอนยิ้มนั่นหมายถึงน่าจะเล่นหนอนยิ้มให้กวนตีนที่สุดนะไอ้ต้นไอ้หนอนไฟ <laughs> มาอีกครั้งหนึ่งกับหนอนยิ้มเทคสอง <laughs> เดี๋ยวต้องกวนมันต้องกวนมันเอ้ยมาเด้ได้จริงก็มาเด้ข้าคือหนอนยิ้มกูจะกวนตีนให้พวกเองเกลียดหนอนยิ้มกันให้หมดมาแน่เดี๋ยวยิ้มกูยิ้มสู้ฟัดทำไม ไอ้ตาย yes ตายไปซะนี่คือฤทธิ์ของหนอนยิ้มข้าจะกวนตีนพวกเจ้า <laughs> ใครที่เจอหนอนยิ้มเนี่ยนะมันจะเกลียดหนอนยิ้มไปตลอดกาลแล้วนะลองดูดิเล่นหนอนยิ้มมันจะได้หนึ่งหมื่นหรือเปล่า เฮ้ยเฮ้ยกูจะเล่นกวนตีน <laughs>
รู้สึกตัวเองจะบ้าขึ้นไปทุกทีแล้วอะ
กูปัดปัดนะ นี่ไงนี่ไง <laughs> ยิ้มยิ้มไปก่อน <laughs> ยิ้มไปก่อนกูไม่ได้กวนตีนนะกูยิ้ม <laughs> เห็นหนอนยิ้มยิ้มมาฟาดเรียบนะจ๊ะหนอนใครผ่านหน้าฟาดเรียบระวังไว้นะหนอนยิ้มยิ้มเขียวฟาดเรียบนะจ๊ะหนอนยิ้มอย่างนี้ระวังตูดไว้
เกี่ยวอะไรกันวะ
เองต้องเกลียดหนอนยิ้มไปตลอดกาล <laughs> เองคิดว่าอะไรไอ้หนอนแดง <laughs> ตายซะไอ้หนอนหอยทากเองรู้จักว่าน้ำหมูเฮ้ยแม่เป็นไงเล่าหนอนหอยทากมึงโดนนะ เนี่ยเห็นหน้าเงียบๆยิ้มเรียบนะจ๊ะเห็นหน้าเงียบๆแต่ผมฟูนะจ๊ะ
เกี่ยวอะไรกันวะ
ที่จุดประสงค์ที่เล่นหนอนยิ้มคือนะจะก่อกวนให้มันเกลียดหนอนยิ้มกันทั้งโลกของหนอนใต้ล่านี้ก็จะมีหนอนดาวแค่ตัวเดียวไว้ <laughs> ไอ้หนอนช็อกโกแลตเองคิดว่าจะชนะหนอนยิ้มหรอวะฮะเองเล่นกับข้าได้เอ้ย
ไอ้สลัดผักไอ้หนอนช็อกโกแลตเดี๋ยวกูจะยิ้มให้
ไอ้ไอ้หนอนใช้ตูดว่าไงวะไอ้ไปไหนหนีไปไหนฮะหนีไปไหนไหนจริงก็เข้ามาเนี่ยหนอนใช้ตูดตายซะ ไอ้หนอนฟ้ามึงตาย <laughs> เห็นยิ้มเงียบๆกินเรียบนะจ๊ะของตกพื้นก็กินเรียบระวังไว้นะ เอ๊ะกูก็ ทำไมแลดูสกปรกจัง
ไว้มันจะกลับมาเฮ้ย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 โอ้ยลูกอมกำเริบเฮ้ยขอโทษครับ